เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่หนึ่งกันยายนวันนี้ครับมาเริ่มกันที่ประเด็นข่าวเดือดๆก่อนตลาดปิดไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ครับโดยไปกันที่รายงานของฟาบิสโอโรมาโนที่ได้พูดถึงประเด็นข่าวการย้ายทีมของคอบบี้เมนูที่เหมือนว่าเจ้าตัวไหนคงต้องการจะย้ายออกจากทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวแต่ถึงจะอย่างนั้นครับทางโรมาโนก็ยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความคิดจะปล่อยแข้งลูกหม้อรายนี้ออกจากทีมในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้แต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวหรือว่าขายขาดถึงแม้ว่าฝั่งของนักเตะก็ยืนยันเช่นกันนะครับว่าเขาอยากจะย้ายออกก็ตามโดยต่อเรื่องนี้ครับฟาบิสโอโรมาโนได้ให้ข้อมูลมาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันอีกครั้งในคืนนี้เกี่ยวกับคอบบี้เมนูว่าเขาจะไม่ย้ายไปที่ไหนทั้งนั้นแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการจะให้คอบบี้เมนูย้ายออกไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายแบบถาวรหรือว่าแบบยืมตัวก็ตามคอบบี้เมนูได้ลงเล่นในช่วงครึ่งหลังเกมกับเบิร์นลีย์ที่ผ่านมาจากนั้นก็มีอาการบาดเจ็บของมาริอุส คุนยาและก็เมสันเมาท์ทำให้ข้อความที่ออกมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยิ่งชัดเจนว่าพวกเขาไม่ต้องการจะให้คอบบี้เมนูย้ายไปไหนทั้งนั้นแต่ถ้าว่าทีมงานของคอบบี้เมนูในวัน deadline นี้ก็จะพยายามผลักดันหาทางออกด้วยสัญญายืมตัวซึ่งตัวของคอบบี้เมนูเองก็อยากจะย้ายจริงๆแต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงปิดประตูไม่ให้เขาย้ายออกอยู่ดี หลังจากนั้นครับฟาบิสโอโรมาโนได้พูดถึงข่าวลือระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอังเกโลสตินเลอร์กองกลางตัวรับเชิงสูงของสตุตการ์ดในเยอรมันนะครับซึ่งตัวนักเตะนะก็มีข่าวลือว่าอาจจะได้ย้ายร่วมทัพปีศาจแดงช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้หลังทีมกำลังตามหากองกลางหมายเลขหกคนใหม่เข้ามาเพิ่มเสริมความแข็งแกร่งในจุดนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำมันให้ทีมคู่แข่งเจาะกันง่ายๆอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับดีลนี้แฟนผีที่ลุ้นกันอยู่อาจต้องทำใจเพราะว่าทางโรมาโน่ก็ยืนยันมาว่าจากแหล่งข่าวที่เขาได้รับทราบมานั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่เปิดเจรจากับแดนกลางรายนี้แต่อย่างใดนั่นเองครับซึ่งฟาบิสโอโรมาโน่ได้ให้ข้อมูลกับดีลของอังเกโลสตินเลอร์มาว่า สำหรับดีลของอังเกโลสตินเลอร์ถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาผมเห็นรายงานและก็หลายคนก็ส่งมาหาผมเกี่ยวกับตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ของอังเกโลสตินเลอร์อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมได้ยินและก็เข้าใจก็คืออังเกโลสตินเลอร์ไม่ได้อยู่ในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับดีลของอังเกโลสตินเลอร์ดังนั้นเรื่องนี้ก็มีเท่านี้แหละ ทั้งนี้ครับต่อข่าวลือกับอังเกโลสตินเลอร์ถึงแม้ว่าทางโรมาโนยืนยันว่าเขาไม่ได้รับข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ดได้เปิดการเจรจากับนักเตะและก็ต้นสังกัดสตุตการ์ดแต่ถึงจะอย่างนั้นนะครับอีกหนึ่งนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างซาชาทาวเลรีก็ออกมาสวนกระแสด้วยการยืนยันครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะมีการพูดคุยกับสตุตการ์ดถึงข้อตกลงของอังเกโลสตินเลอร์แล้วซึ่งในดีลนี้ครับข้อตกลงอาจจะเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจที่ทำข้อตกลงซื้อขายกับสตุตการ์ดจริงๆซึ่งนั่นก็คือทีมม้าขาวนะก็พร้อมจะปล่อยนักเตะออกจากทีมนั่นเองครับและตามข้อมูลเดิมก็คือนักเตะจะมีค่าตัวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรด้วยกัน ต่อกันที่ประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือดีลในตำแหน่งผู้รักษาประตู ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับทั้งเอมี่มาดิเนสจากแอสตันวิลล่าและก็เซนลาเมนส์ของรอยัลอันเวิร์ปโดยที่ล่าสุดนะครับข้อมูลจากฟาบิสโอโรมาโนได้ยืนยันมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ในช่วงท้ายตลาดรอบนี้อย่างแน่นอน แต่เราว่าจะเป็นเอมี่มาดิเนสหรือว่าเซนลาเมนก็ต้องไปลุ้นว่าสโมสรจะปิดดีลใครได้ก่อน และส่วนตัวเขานะครับก็ไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดเราเนี่ยจะเซ็นซื้อผู้รักษาประตูใหม่ทีเดียวสองคน เว้นแต่ว่าทั้งอันไตบยินเดียและก็อังเดรโอนาน่าจะย้ายออกไปพร้อมกันทั้งคู่ครับอย่างไรก็ตามชื่อของเอมี่มาดิเนสก็ถือว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้ครับหลังตัวนักเตะเนี่ยไม่มีชื่อในเกมลีกเมื่อคืนนี้โดยที่ฟาบิสโอโรมาโนก็ได้ให้ข้อมูลมาว่า เมื่อช่วงเช้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มการเจรจาแบบสโมสรต่อสโมสรกับแอสตันวิลล่าสำหรับดีลของเอมี่มาดิเนสส่วนในกรณีของเซนลาเมนส์พวกเขายื่นข้อเสนอใหญ่ครั้งใหม่ไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีข้อตกลงร่วมกับรอยัลอันเวิร์ปต้นสังกัดของนักเตะแต่อย่างใดทางรอยัลอันเวิร์ปนะต้องการอย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านยูโรเป็นค่าธรรมเนียมการย้ายทีมที่การันตีได้ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ล้านยูโรและก็บวกโบนัสอีกราวๆ สองถึงสาม ล้านยูโรซึ่งทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องของค่าตัวดังนั้นต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาตัดสินใจเดินหน้ากับเอมี่มาดิเนสซึ่งตอนนี้นี่คือความรู้สึกของผมว่าเป็นแบบนั้นหรือว่าจะรอเซนลัมเมนส์แต่ที่ผมรู้มาก็คือเอมี่มาดิเนสต้องการจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาก็ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วด้วย เอมี่มาดิเนสหลุดจากรายชื่อทีมของแอสตันวิลล่าในเกมลีกเมื่อคืนนี้เพราะว่าเขาต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอมี่มาดิเนสต้องการย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดและเขาก็ได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดเรื่องสัญญาส่วนตัวไปแล้วโดยมีฮอร์เก้เมนเดสเอเย่นของเขาเป็นคนขับเคลื่อนกระบวนการตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือข้อตกลงระหว่างแอสตันวิลล่าและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเกมของแอสตันวิลล่าระหว่างคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เช้าแอสตันวิลล่าและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจรจาเรื่องเงื่อนไขของดีลของเอมี่มาดิเนสอีกทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังได้พูดคุยกับรอยัลอันเวิร์ปเกี่ยวกับสถานการณ์ของเซนลัมเมนอีกครั้งไปพร้อมๆกันด้วยเช่นกัน จากนั้นครับฟาบิสโอโรมาโนได้เสริมถึงความสนใจของแอสตันวิลล่าที่มีต่อตัวเจดอนซันโชซึ่งนักเตะอาจจะได้ย้ายไปร่วมทีมสิงห์พยองในช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ครับโดยที่โรมาโนได้กล่าวว่าในการพูดคุยระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แอสตันวิลล่าเกี่ยวกับดีลของเอมี่มาดิเนสพวกเขาก็ยังได้พูดถึงเจดอนซันโชด้วยแอสตันวิลล่าสอบถามถึงสถานการณ์ของเจดอนซันโชโดยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งสองสโมสรเคยปิดดีลของมาคัสแรดฟอร์ดในวัน deadline ร่วมกันมาแล้วแอสตันวิลล่าและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและตอนนี้ก็กำลังคุยเรื่องซันโชดังนั้นซันโชอาจจะกลายเป็นแรดฟอร์ดคนใหม่ของแอสตันวิลล่าก็เป็นได้ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดนักเตะ ทั้งนี้ครับต่อสถานการณ์ของเอมี่มาร์ติเนสที่เจ้าตัวไม่มีชื่อในเกมลีกนัดล่าสุดของแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านพ่ายต่อคริสตัลพาเลซไปถึง สามต่อศูนย์ นั้นทางกุนซืออย่างอูไนเอเมรี่ก็ได้พูดถึงการตัดสินใจตัดชื่อนายด่านวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ด้วยครับว่า เราต้องการนักเตะที่มีสมาธิกับทีมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขากลับไม่เป็นเช่นนั้นมันไม่ได้ช่วยเราเลยนี่เป็นสถานการณ์หนึ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นะตอนนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยจริงๆพรุ่งนี้ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดแล้วเราก็คาดหวังว่าจะมีบางอย่างมาพัฒนาทีมของเราดังนั้นต้องใจเย็นเข้าไว้หนึ่งในสถานการณ์นั้นก็คือเอมี่มาร์ติเนสเราจะรอดูวันพรุ่งนี้แล้วเราจะพยายามรักษาสมดุลและก็ทำงานหลังพักเบรกทีมชาติกันอีกที ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ของอูไนเอเมรี่ในครั้งนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเอมี่มาร์ติเนสนะไปแน่ๆเพราะว่าใจนักเตะไม่ได้อยู่กับวิลล่าแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องของกลุ่มนักเตะดาวรุ่งกันหน่อยนะครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาทางอีธานวิลเลียมส์ที่เล่นตำแหน่งปีกครับและก็ยิงประตูได้ด้วยในเกมปรีซีซั่นก็ได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับก่อนจะย้ายออกไปแบบยืมตัวโดยตอนนี้ครับรอแค่การอนุมัติเอกสารบางอย่างกับการย้ายทีมรอบนี้เท่านั้นโดยที่ตัวของวิลเลียมนะครับที่ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่ถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีและก็จะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวตลอดทั้งซีซั่นนี้ครับกับสโมสรฟาลเคิร์กในลีกของสกอตแลนด์นั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ